หารองเท้าไม่เจอเข้าไปเลยค่ะ
สเปซอยู่ไหนอะ
กาแฟอยู่ในตู้เย็น
เอาสเปซมาให้เขาลูกจะกินสเปซ
คุณนายเหรอ
อ่า
คุณนายไหมไปเอาเองสิคะ ไม่มีมือเหรอคะ ไปเอาเองค่ะสเปซอยู่ในตู้เย็น
ไปไหม
เดี๋ยวไปเอาเสื้อให้แม่เขาก่อนนะใช้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเว้ย
มันสบายจะขอบตาที่คุณกระดาษ
น้าวกินอะไรอ่ะโอ้โห โค้กเหรอ พ่อเลิกตีไก่ซะแล้วพ่อ
กินข้าวกัน กินข้าว เข้าข้างในก่อนเลย เช้าเขายังนั่นอยู่ไอ้ไอ้ที่เปิดแล้วลูกครั้งที่แล้ว
เปิดอยู่กับพระเนอะ วางใต้ฐานพระป่ะ
เช้าเนี่ยเขายังหยิบอยู่เลยนะ เก่งมากไอ้ ใครเห็นใครเห็นที่เปิดขวดมา
อ้าวสาวน้อย ว่าเอ๊ะสาวน้อยยังไม่มา
เดี๋ยววันนี้
สวัสดีค่ะ จะจะมาตั้งแต่เช้าแล้ว
เออแต่ว่าจะมาคุยกับแกเนาะ
ทางนู้นกะทิทางนู้นไข่เค็ม ไอ้ ไอ้จิ๋มใครเอาที่เปิดไปไหนมันเปีย